สวัสดีครับทุกคนแล้วขอยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยกันอีกเช่นเคยอ่ะซึ่งวันนี้เราจะมากับเรื่องอะไร หลายๆ คนเห็นหน้าปกก็คงรู้แล้วเกี่ยวกับเทพเจ้าของวงการ Basketball อย่าง Michael Jordan นั่นเองฮะ แน่นอนว่าเราคงเห็นเขาเป็นผู้เล่นที่ โอ้โห พอขึ้นชื่อมาก็นึกถึงทีมแรกฮะ chicago Bulls ไง ที่ทางด้านจอแดนอยู่ใช่ไหม หลังจากนั้นก็อาจจะมีแบบว่า Wizards เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ฮะ มันมีเรื่องราวที่เรียกว่าน่าสนุกมากๆนะ แล้วก็ get to detail เลย ก็คือเจาะลึกไปถึง detail เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ที่จอแดนนะครับ หมดสัญญากับทางด้าน Chicago Bulls ฮะ แล้วก็เฮ้ย อีกเพียงชั่วโมงเดียว หรือแค่วันเดียวเท่านั้น อันนี้ผมไม่ทราบแน่ชัดจริงๆฮะ ทางจอแดนก็เกือบจะได้ย้ายไปเล่นที่ New York Knicks ร่วมกับทางด้าน Patrick Ewing อยู่แล้ว แต่ถ้าว่าทำไมมันไม่เกิดขึ้นครับ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันนะฮะ ตัดเข้าพื้นที่โฆษณาอีกแล้วครับ ทุกคนฮะ อย่าลืมนะครับ ไปอุดหนุนเสื้อยืดลาย Kobe Bryant ของผมได้นะฮะ มีทั้งขาวและดำให้เลือกกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็เลื่อนลงไปใต้ description ด้านล่างฮะ มันจะลิงก์ไปถึง Facebook ของ Double Clutch Basketball นั่นเอง สามารถ inbox มาถามผมได้เลยนะครับ แล้วก็แอดจะตอบทุกๆคนเลยครับ โอเค ก็อย่าลืมด้วยนะฮะ ว่ามาอุดหนุนกันได้ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกด sub ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนั่นเอง ถ้าจะให้เล่าเรื่องสั้นแบบสั้นๆ กระชับกระชับนะครับ คือในปีนั้นเนี่ยจอแดนหมดสัญญาใช่ไหม แล้วทาง New York Knicks ฮะ ยื่นเงินมา ยี่สิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐฮะ แล้วแน่นอนว่าในตอนนั้นเนี่ย โอ้โห เงินจำนวนนี้มันเยอะมากนะครับ เพราะด้วย ยี่สิบห้า ล้านเนี้ยคือสัญญา หนึ่ง ปีนะครับ เน้นย้ำว่า หนึ่ง ปีเท่านั้นเอง แล้วทาง Chicago Bulls ครับ มีโอกาสที่จะ match สัญญาหรือว่า เฮ้ย ผมให้เงินได้มากกว่า ซึ่งทางด้าน Bulls ก็ได้ทำจริงๆครับ ยื่นไปให้จอแดนนะครับ ปีนั้นปีเดียว สามสิบ million dollar contract หรือว่า สามสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทางด้านจอแดนก็เหมือนว่าจะแพ็คของ แล้วก็แทบจะออกจาก Chicago Bulls อยู่แล้ว นั่นแหละฮะ คือเรื่องราวของวันนี้นะ ผมว่าใน detail มันน่าจะมีอะไรที่มันมากๆอย่างแน่นอน ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ทางด้านจอแดนเนี่ยประสบความสำเร็จคือการคว้าแชมป์ครั้งที่ สี่ ครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก Playoff ครับ และในซีซั่นนั้นเนี่ยคือซีซั่นที่เป็นประวัติศาสตร์ของ Chicago Bulls คือใน Regular Season เนี่ยชนะไปได้ เจ็ดสิบสอง เกม และแพ้ไปเพียง สิบ เกมเท่านั้นครับ แต่หลังจากหมดซีซั่นนั้นลงเนี่ยทาง เอ็ม เจ ก็สัญญาหมดพอดีฮะ แล้วจริงๆเนี่ยตอนแรกตัวเขาครับต้องการเพียงแค่ สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐในซีซั่นต่อมาเท่านั้นครับ ซึ่งเอาจริงก็คือจะเป็นผู้เล่นที่ได้มากที่สุดในลีกนั่นแหละ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็สมควรแล้วฮะ ถูกไหมล่ะ แต่ทว่าทาง Chicago Bulls ครับ โอ้โห ก็คือให้ไปถึง สามสิบ ล้านดอลลาร์ แต่ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาเต็มใจมากนักนะครับ ที่จะให้ทางด้าน เอ็ม เจ ไป แต่ทว่า Knicks เนี่ยแหละฮะ คือตัวแปรสำคัญในเรื่องราวเรื่องนี้เลย ซึ่งแหล่งข่าวนี้นะครับมาจาก The Chicago Tribune นะฮะ เรียกได้ว่าลึกและโอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันฮะ ในตอนนั้นนะครับ คือมันจะเป็นไปได้ยังไงที่ผู้เล่นคนนึงเนี่ยต้องการแค่ สิบแปด ล้านดอลลาร์ใช่ไหม แต่ทว่าทีมเนี่ยให้ถึง สามสิบ ล้านดอลลาร์ ถ้าย้อนกลับไปในตอนนั้นอีกทีเนี่ย เซนเตอร์ของ New York Knicks คือทางด้าน Patrick Ewing ครับ ตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น balloon season หรือว่าปีที่ได้รับเงินสูงมากๆใน หนึ่ง ปีนั่นก็คือ สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ แล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยทาง Patrick Ewing เนี่ยแหละครับ คือผู้เล่นที่ได้เงินเยอะที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาลนั่นก็คือ สิบแปด ล้าน และแน่นอนครับเมื่อ Patrick Ewing ได้ตั้ง สิบแปด ล้านถูกป่ะ ผู้เล่นที่ดีที่สุดในตอนนั้นอย่าง Michael Jordan จะขอ สิบแปด ล้านบ้าง มันก็ไม่เห็นจะแปลก ซึ่งทางด้านชิคาโก้ครับ ได้เตรียมเงินไว้ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์นะ เพื่อที่จะให้ Michael Jordan นั่นเอง แต่ถ้าว่าครับเจ้า Knicks ตัวปัญหาเนี่ยสิ มันเป็นตัวกระตุ้นฮะทำให้เงินมันพุ่งขึ้นสูงเหลือเกิน เอาง่ายๆครับคนที่เป็นเจ้าของทีม Knicks ในตอนนั้นเนี่ย มันคือ Partnership ครับ ระหว่าง ไอ ที ที Sheraton แล้วก็ทาง Cable Vision ครับ อันนี้คือ สอง ตัวหลักครับ ที่จะมาทำให้เรื่องราวนี้มันเปลี่ยนไป เราไปดูภาพ Knicks ตอนนั้นก่อนนะครับ ทาง Knicks เนี่ยโอเคแหละเข้าชิงกับ Bulls แต่ก็แพ้ไป แต่ว่า salary cap ของเขาเนี่ยเหลือถึง สิบสอง ล้านนะครับ ที่จะสามารถเซ็นคนอื่นเข้ามาได้ รวมถึงในตอนนั้นเนี่ยก็สามารถเซ็นทางอลันฮูสตัน ทางคริสชายแล้วก็บัควิลเลียมส์เข้ามาได้แล้ว รวมถึงยังมี Patrick Ewing อยู่ในทีมด้วย ผมจะขอบอกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ว่าทางด้าน Ewing แล้วก็จอแดนเนี่ยรวมถึงฮิวสตันแล้วก็ชายแล้วก็บัควิลเลียมเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมายาวนานเลยครับ เพราะฉะนั้นมันคืออีกหนึ่งแรงจูงใจครับ ที่จะทำให้จอแดนเนี่ยสามารถมา Knicks ได้ แต่ที่ผมบอกไปว่าเฮ้ยเขาเซ็นอลันฮูสตันมาคริสชายมา อันเนี้ยเป็นแค่ตัวรองฮะ เพราะตัวหลักจริงๆครับ ที่ทางด้าน New York Knicks อยากได้ นั่นคือ Michael Jordan นั่นเอง ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ทางด้านประธานของ Madison Square Garden เนี่ยบอกว่าทางจอแดนเนี่ยโหผมจะให้ไปเลยทั้ง salary cap ให้กับเขาฮะ ซึ่ง salary cap ในตอนนั้นอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่ามันคือ สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐถูกไหม แต่ว่าสุดท้ายแล้วครับ มันไปจบที่ ยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ เฮ้ย มันเกิน salary cap ไปถึง สิบสาม ล้านดอลลาร์นะ กุญแจสำคัญคือ ไอ ที ที Sheraton ฮะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทางด้าน ไอ ที ที นะครับ เป็นหุ้นมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทางด้าน Knicks แล้วก็ Madison Square Garden นั่นเอง แล้วทางด้าน ไอ ที ที Sheraton นะฮะ ก็คือเป็นโรงแรม Sheraton นั่นเอง มีสาขาเยอะแยะมากมายฮะ และผมก็คิดว่าทางบริษัทเนี่ยน่าจะมีผลิตภัณฑ์สินค้าหรือว่าอะไรมากมายฮะ ที่สามารถโฆษณาได้ ใช่ครับ และแผนนี้มันไปเข้าตาเดวิดฟอกครับ นั่นก็คือ agent ของจอแดนนั่นเองว่า เฮ้ย ไอ ที ที เสนอบอกว่า Knicks มี สิบสอง ล้านเหรียญใช่ไหมทาง salary cap อ่ะ เอาไปเลยให้เต็มที่ พอดีเป๊ะ แต่ว่าจะให้เพิ่มครับ อีกประมาณ สิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในการที่จอแดนครับ เป็น spokesman คือถ้าแปลตรงๆผมว่าคือโฆษกนั่นแหละ แต่ถ้าเอาจริงๆมันคือการใช้จอแดนครับ เป็นพรีเซนเตอร์ไปโฆษณาต่างๆ นั่นแหละฮะ อีก สิบห้า ล้านดอลลาร์คือค่าจ้างที่จอแดนจะได้ครับ จากการเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่า spokesman ให้กับ ไอ ที ที Companies เช่น Sheraton Hotel นั่นเอง ซึ่งเอาตรงๆครับ แผนนี้มันแยบยลมากๆ แล้วทางเดวิดฟอกใช่ไหม agent ของจอแดนก็เล่นด้วยซะด้วยสิ แล้วพอทีนี้ลองกลับมาถึง NBA ฮะ ก็ตอนนั้น NBA ก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วฮะ ไม่ได้มีกฎหรือว่าเรื่องราวอะไรสำหรับพวกนี้ แล้วก็รวมถึงการที่ Michael Jordan มีค่า commercial ที่สูงอยู่แล้วฮะ สามารถสร้างโฆษณาได้ โอ้โห ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ คือแค่การจ่าย สิบห้า ล้านดอลลาร์ ผมว่าดีไม่ดีฮะ ไอ ที ที Company เนี่ยน่าจะได้กลับมามากกว่านั้นเยอะแยะมากมายครับ ซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวโกงนะ เพราะว่าอ่ะกูเอา สิบสอง ล้านอ่ะใน salary cap ให้มึง แต่อีก สิบห้า ล้านมึงมาเอาข้างนอกแล้วกัน ซึ่งจริงๆทางด้าน เขาเรียกว่าอะไร ทางด้าน NBA ก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะ ทางทางที่ Bulls นะครับ ก็เหมือนแบบมีข้อโต้แย้งไปแล้วว่า เฮ้ยเดวิดสเติร์นมันได้จริงๆหรอ แต่ทางเดวิดสเติร์นก็สุดท้ายแล้วก็ปล่อยผ่านฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีนี้มันก็ไม่มีอะไรที่จะกั้นขวางระหว่าง Knicks กับจอแดนได้อีกแล้วฮะ เหมือนขาข้างขวาของจอแดนเนี่ยก้าวไปหา New York Knicks แล้วด้วยซ้ำในตอนนี้ ซึ่งในตอนแรกนะฮะ ทาง Bulls เนี่ยคิดไว้อยู่แล้ว คำนวณไว้เลยแล้วว่า เฮ้ย จอแดนเนี่ยไม่มีใครยื่นเกิน สิบ ล้าน หรือว่า สิบสอง ล้าน หรือเอาจริง สิบห้า ล้านก็หนักแล้วนะฮะสำหรับทีมอื่นที่จะมายื่นให้จอแดน และเขาเตรียมไว้ถึง สิบแปด หรือว่า ยี่สิบ ล้านในการ match deal นั้นไว้ และเขาคิดว่าแล้ว โอ้ยังไงจอแดนก็ยังคงเป็นของ Chicago Bulls แน่ๆครับ และสุดท้ายครับ ก็มีสายสายหนึ่งที่เรียกว่าสำคัญมากๆ โทรมาถึงเจอร์รี่แรนดอฟฮะที่เป็นเจ้าของ Bulls ในตอนนั้น นั่นก็คือสายจากฟอกนั่นเอง agent ของจอแดน เขาบอกไว้ว่ามันมีคำคำหนึ่งที่เคลียร์มากๆ นั่นก็คือ นาย นายมีแค่หนึ่งชั่วโมง หรือว่าทั้งวันเลยก็ได้อะที่จะสามารถเอาชนะดีลของ New York Knicks มาได้นะฮะ ซึ่ง New York Knicks เสนอมา ยี่สิบห้า ล้าน แน่นอนว่าถ้าจะ match อันนั้นน่ะ Bulls ต้องให้มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านนั่นเองครับ พอมาถึงตรงนี้ครับ หลายๆ คนคิดว่ามันเป็นการบลัฟหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงนั้นนะครับ ทีมก็กำลังประสบความสำเร็จอยู่ รวมถึงการที่ทางด้านฟิลแจ็กสันกลับมาคุมทีม แล้วก็มีข่าวว่าจะ re-sign ทั้งเดนนิสรอดแมน รวมถึงจะไม่ trade ทางด้านสกอตตี้พิพเพนออกด้วย หลายอย่างมันเข้าทาง Bulls มากๆครับ รวมถึงสื่อใกล้ๆเนี่ยหรือว่าคนใกล้ๆของจอแดนก็บอกว่า เฮ้ย จอแดนไม่มีทางหนีไปจากชิคาโกหรอกฮะเพราะฉะนั้น โอ้โห มันเลยเกิดแบบว่า เฮ้ย มันเรื่องนี้มันคือการบลัฟหรือเปล่าวะ แต่ถ้าว่า เรื่องจริงมันอยู่ตรงหน้าครับ ก็คือการที่ New York Knicks ยื่นมาให้ถึง ยี่สิบห้า ล้านให้กับจอแดนนะ แล้วก็รวมถึงมันมีเวลาอีกแค่วันเดียว หรือว่าชั่วโมงเดียวด้วยซ้ำในการที่จะ match deal นี้ และใช่ครับ เรื่องราวมันจบลงตรงที่ว่า Bulls เทหมดหน้าตักครับ เอาไปเลย สามสิบ ล้าน เพื่อที่จะให้จอแดนอยู่กับตัวเองในซีซั่นต่อไปครับ ซึ่ง สามสิบ ล้านผมขอย้ำอีกครั้งครับ ว่ามันคือตัวเลขที่สูงมากๆ และด้วย contract นี้คือ contract เพียง หนึ่ง ปีเท่านั้น คุณลองย้อนกลับไปนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก สามสิบ ล้านมันคือมูลค่าที่มากมายแค่ไหน ซึ่งดีลนี้นะครับ มันมอบความสำเร็จให้กับ Chicago Bulls คือการได้อีก สอง แชมป์นั่นเอง เรียกได้ว่า สามสิบ ล้านเนี่ยฮะ ไม่เสียดายเลยที่ต้องเสียไปจริงๆครับ มันเป็นเรื่องราวที่สุดยอดมากๆนะ ในการที่แบบว่าหลังบ้านอ่ะเขาทำอะไรกัน ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ โอ้โห Exclusive แล้วก็ผมเอาจริงบังเอิญนั่นแหละไปหามาได้ แล้วก็เออพออ่านแล้วก็อยากเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รวมถึงช่วยผมกด subscribe ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ